ผู้เข้าประกวดหมายเลข 1 มนัสนันท์ จันทวิภาค ศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 1 ด้วยครับ
รอบนี้นะคะ นี่คือหมายเลข 1 นะคะ มนัสนันท์ จันทวิภาคค่ะ นี่คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 2 นะคะ ณัชนก เคลือบนอกค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ครับ ธีรัชยา สายคำ กัปเบิลครับ ศึกษา
คำกัปเบิลค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 ครับ นันนภัส สามะประดิษฐ์ ศึกษา
ยอมรับเลย
เพราะว่าพิธีกรสาวของผมก็สาวเหนือด้วยกันด้วยนะครับ
ทุกคนเลยในที่นี้
ใช่แล้วครับ
นี่คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 นะคะ หมายเลข 4 ค่ะ นันทพัฒน์ สามะประดิษฐ์ค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 ครับ
วันนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกท่านที่ชมผ่านทาง Facebook Live ของเรานะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้สำหรับการประกวดในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับ กดหัวใจส่งให้สาวงามที่คุณเชียร์ได้เลยนะครับ
ค่ะ หมายเลข 6 ค่ะ อันทิถา ยังแสงนะคะ น้องสโนว์ค่ะ เหลือเพียง 5 หมายเลขสุดท้ายเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ นี่คือหมายเลข 7 ค่ะ นรินทยา ธนกิจโสภคินค่ะ หมายเลข 8 ค่ะ อริชพัฒน์ ยศนันทิพัฒน์นะคะ เตชะภัทรธนากุลค่ะ คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของปี๋ใหม่เมืองค่ะ หมายเลข 10 อรัญญา พาสิทธิ์ หมายเลข 11 นะคะ หมายเลข 12 ค่ะ อนัตตา ฉัตรชมพู
สวยงดงามอ่อน
ด้วยนะคะ ใช่ ก็สามารถที่จะชมมาได้นะคะ แล้วก็ส่งข้อความต่างๆ มาได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ ชวนเพื่อนๆ มาดูกันเยอะๆ นะคะ
ครับ ตอนนี้คุณผู้ชมใน Facebook ที่กำลังติดตามอยู่ กดหัวใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง 12 คนด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ด้านเวที ขอเสียงปรบมือให้กับ 12 สาวสวยของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ทั้ง 12 ท่านจะออกมาพบเราอีกครั้งหนึ่งทีละหมายเลข
ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่เราได้ชมความสวยความงาม ท่วงท่า กิริยามารยาทสำหรับการเดินแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยว